มาเรียนรู้ option การปรับความเข้มของ Brush Tool นะคะ Brush Tool เป็นเครื่องมือที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มเครื่องมือที่ใช้วาดภาพและระบายสีของโปรแกรม Adobe Photoshop CS4 เครื่องมือที่ใช้สำหรับปรับแต่งหัวแปรง option การปรับความเข้มของ Brush Tool มีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ 1. Opacity 2. Flow 3. Airbrush Opacity คือการกำหนดความเข้มสูงสุดของเครื่องมือ Flow คือการกำหนดเปอร์เซ็นต์ของสีที่จะถูกระบายออกมาในการ drag เมาส์1ครั้ง โดยความเข้มจะขึ้นอยู่กับค่า Opacity ที่กำหนดด้วย Airbrush ผู้ใช้สามารถคลิกเลือกปุ่มนี้เพื่อกำหนดความเข้มของสี ซึ่งมีหลักการเหมือนกับการพ่นสีด้วย Airbrush นั่นเองค่ะ